สวัสดีครับครูที่นะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ แอโรบิก ครูทินะครับ EP ที่ 37 นะครับสำหรับ EP นี้นะครับก็เหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นฝึกเต้นใหม่นะก็ผู้สูงวัยนะครับเพลงช้าๆท่าง่ายๆนะครับ ไปกันเลยครับผมมาเต้นเพลินๆด้วยกันครับ เริ่มต้นเช่นเดิม ให้ทุกคนนะครับย่ำเท้าขวาไว้ ยืดตัวนะครับ ตัวตรงหลังตรงไว้ครับ กำหมัดหลวมๆย่ำเท้าไว้ครับขวาซ้ายขวาซ้าย ทุกคนครับส้นเท้าขวา แตะพื้นไว้นะครับเริ่มต้นด้วยท่าง่ายๆนะครับใช้ส้นเท้าแตะพื้น เกร็งลำตัวนิดนึง ยอดเยี่ยมครับไปเรื่อยๆครับ จังหวะที่เราก้าวเท้านะครับให้มีความเกร็งแกนกลางลำตัวไว้นิดหน่อย และน้ำหนักจะไม่ลงหัวเข่านะครับ พร้อมครับ4 3 2ยกเข่าขึ้น ยกเข่าขึ้น เข่าชี้ตรงมาด้านหน้านะครับจะทรงตัวได้ดีอย่าให้เข่าชี้ออกข้างนะหน้าท้องยังคงเกร็ง ถ้ายกสูงไหวยกสูงถ้ายกไม่ไหวเอานิดเดียว เกร็งลำตัวดีๆนะครับ ไปเรื่อยๆครับมีอัพขึ้นมายกเข่า พร้อมครับ4 3 2แตะขาออกข้าง side tap ครับ ปลายเท้าแตะพื้นไว้ครับ น้ำหนักอยู่บริเวณแกนกลางลำตัวเช่นเดิม ปลายเท้าแตะพื้นไว้ครับ4 3 2ขอท่าแรก ส้นเท้าแตะครับ ข้อเท้าเราเหมือนมีสปริงนะฮะ เด้งดึงเด้งดึงเบาๆลำตัวเกร็งไว้ครับ4ครับ3ขอมือหน่อยครับแขนตั้งฉากแล้วกดลง กดลง ได้ไหมครับครูที่หันข้างให้ดู ล็อกไหล่ให้นิ่งกดลง ไปต่อเนื่องครับ ไปต่อเนื่องครับยังอยู่ท่านี้ครับ ท่านี้ได้บริเวณต้นแขนด้านหลังด้วยนะครับลงน้ำหนักเบาๆแตะแตะแตะ ยอดเยี่ยมครับจำท่าที่2ได้ไหม มีอัพยกเข่าขึ้น มือจับลำตัวไว้ก่อนนะครับ เข่าสูงเกร็งท้องเกร็งลำตัว up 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 ทุกคนครับ ตั้งมือขึ้นมาแล้วดันมือไปหน้า push จังหวะยกเข่า กับจังหวะดันแขน พร้อมกันนะครับ push push ดันแล้วเป่าออก ยังอยู่ที่เดิมยังอยู่ที่เดิม ยังอยู่ที่เดิม push ต่อเนื่องไว้ครับ เมื่อยแขนเมื่อยไหล่นะฮะเมื่อยขาด้วย4 3 2ทุกคนครับ side tap ปลายเท้าแตะมือจับลำตัวไว้ก่อน มือจับลำตัวไว้ครับ ยอดเยี่ยม up up พร้อมครับ4 3 2ขอ2มือ มือกับเท้านะครับออกตรงกันข้ามกันนะครับ เท้าขวาเท้าซ้าย ยืดอกครับ ยังอยู่ที่เดิมสูงขึ้น up up จังหวะยกแขนเป่าออกขวาซ้ายขวาซ้ายต่อครับ สุดท้ายครับ4 3ให้ทุกคนย่ำเท้าขวาไว้ หายใจสบายๆลงน้ำหนักนุ่มนวลนะครับ ย่ำเท้าไว้ครับ เดี๋ยวเรามา Dynamic Warm Up นะครับก็คือการยืดเหยียดกล้ามเนื้อแบบเคลื่อนไหวนะครับให้เอ็นและกล้ามเนื้อข้อต่อต่างๆพร้อมสำหรับการเต้นนะครับทุกคนครับ แยกเท้ากว้าง กางแขนออก หายใจเข้าลึกๆครับหายใจออกเอียง ยืดแขนตึง หายใจเข้ากลับมา หายใจออกเอียงซ้าย หายใจเข้า ออกเอียงขวา เข้า ออกเอียงซ้าย ยอดเยี่ยมมากครับโอเคครับจากนั้นสองมือประสานกัน หายใจเข้าลึกๆหายใจออกก้มตัวดันสะโพกมาหลังครับตามองเฉียงลงพื้นนะ เข้ายืนตรง ออกดันแขนท่านี้จะตึงต้นขาด้านหลังหน่อยนะครับ จังหวะที่เราก้มตัวบ่าคอไหล่ไม่เกร็ง หายใจเข้าหายใจออกครับตามองพื้น เยี่ยมมากโอเคครับจากนั้นขาใกล้กัน กระดกปลายเท้าขวาขึ้นสองมืออยู่ข้างตัวสูดลมหายใจเข้าลึกๆหายใจออกก้ม ครูที่ขอหันข้างนิดนึงนะครับหายใจเข้าหายใจออกกระดกปลายเท้าขวา ดันสะโพกไปหลังขออีกสองรอบเข้าออกก้ม อีกหนึ่งครั้งครับเข้าออกก้ม แล้วให้ทุกคนสลับข้างครับกระดกปลายเท้าซ้ายหายใจเข้าจอกย่อเข่าขวา เข้า ออกก้ม มันจะตึงนะครับตั้งแต่น่องมาถึงต้นขาด้านหลังเลย ขออีกครั้งหนึ่งครับหายใจเข้าหายใจออกก้ม ยอดเยี่ยมมากครับ จากนั้นพับขานิดนึง พับขาเล็กน้อย โอเคครับอีกข้างหนึ่งครับ ค้างแป๊บเดียวค้างแป๊บเดียวขออีกข้างละรอบครับ พับขาขึ้นทำไมค้างนานอีกข้างนึงครับ ยอดเยี่ยม โอเคครับพร้อมย่ำเท้าขวา ย่ำเท้าขวา วันนี้ไม่มีบล็อกนะครับ เต้นเป็นท่าพื้นฐานนะครับ สบายๆย่ำเท้าไว้ ลงน้ำหนักเบาๆ เคลื่อนไหวง่ายๆนะครับ ไปกับจังหวะเสียงเพลงไปด้วยกัน ทุกคนครับ 4 3 2 เสียบทัดไว้ เสียบทัดไว้ครับ กำหมัดหลวมๆมือดึงมาข้างลำตัว เสียบทัดครับ ยืดอกหลังตรง โอเคครับ two step two step two step ก้าวชิดก้าวชิด โอเคไหมครับมือกำหลวมๆยอดเยี่ยมครับ two step ไว้เรื่อยๆครับ ไปต่อครับ ขวาและขวา ซ้ายและซ้าย จังหวะเดินอย่าลืมนะครับ ตัวอย่าให้โยกเยก ล็อกตัวให้นิ่ง ยืดตัวหลังตรงไว้ครับ โอเคครับ step touch ไว้ครับ step touch อยู่กับที่ เรายังอยู่ที่ท่าเดิมนะครับ เริ่มต้นด้วยท่าเคลื่อนไหวนะครับ ในท่า two step นะครับ ง่ายๆ 4 3 2 two step ก้าวชิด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  อย่าลืมเต้นให้เป็นประจำนะครับ ตอนเช้าก็ได้ ตอนเย็นก็ดี หรือเวลาว่าง พร้อมครับ โอเค ขอมือด้วย ดันแขนมาหน้า ดึงกลับ ไปด้านขวาดันแขนมาด้านหน้า กลับมาซ้ายดึงแขนกลับ ดัน งอ ต่อยมาหน้า ดันมาหน้า จังหวะเร็วขึ้น โอเคไหมครับ ต่อเนื่องครับ ต่อเนื่องครับ หายใจนุ่มๆ สบายๆก้าวชิดก้าวชิด โอเค step touch ครับ ลงน้ำหนักเบาๆเช่นเดิมครับ พร้อมครับ ผมขอ two step อีกหนึ่งรอบใส่แขนเลยนะ two step มือ ท่านี้นะครับช่วยบริหารกล้ามเนื้อช่วงไหล่ นะครับ ให้แข็งแรงดันไว้ด้านหน้า push แล้วก็กล้ามเนื้ออกนะครับ เอาไว้ดัน โอเค step touch step touch basic ครับ ยอดเยี่ยมครับ ท่าต่อไปพร้อมบอกชื่อท่าไว้ก่อน side tap นะครับ forward มาด้านหน้า พร้อมนะครับ ขาขวา ก้าวแตะ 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 ย่ำเท้าขวา ถอยหลัง side tap มาครับ ก้าวแตะ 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 ย่ำเท้าถอยหลัง ขวาแตะซ้าย ย่ำเท้าถอยหลัง side tap ก้าวแตะ ก้าวแตะ ย่ำเท้าถอยหลัง ยอดเยี่ยมครับ ขอมือด้วย ย่ำเท้าถอยหลังแกว่งแขนสบายๆ ปลายเท้าไหนแตะเราหมุนแขนนั้นลง แตะง่ายๆยืดอกเยี่ยมมากครับเคลื่อนไหวง่ายๆไปด้วยกันครับ side tap ย่ำเท้าขวาซ้ายขวา side tap ก้าวแตะ ย่ำเท้าถอยหลัง ทุกคนครับ สองมือ สองมือ ย่ำเท้าถอยหลัง ปลายเท้าด้านไหนแตะ แตะ แตะหมุนแขนไปด้านนั้นนะย่ำ อีกสองรอบ ย่ำเท้าถอยหลัง อีกรอบครับ ง่ายมาก โอเค ทุกคนครับ easy walk easy walk หรือ V step นะครับก้าวเท้า ทิศทางจะเป็นรูปสามเหลี่ยมนะครับเวลาเราก้าวมาหน้านะครับให้ทุกคนอย่าลืมสำคัญมากย่อเข่านิดหน่อย ไปต่อครับหน้าหลังหน้าหลัง เยี่ยมมากครับแกว่งแขนเบาๆแกว่งแขนเบาๆแกว่งแขนเบาๆโอเคขอมือกาง คุบช้าไว้นะกางค้างแขนไว้เลยคุบ กางแยกระบบประสาทการสั่งการนิดนึงแขนกับขา ยังช้าอยู่ครับไม่เอาเร็วกางแขนกางศอกออกผูกแขนมา ไปแบบง่ายๆนะครับ ใครไม่ทันนะครับเอาขาอย่างเดียวนะ สุดท้ายครับ แน่นอนครับ ขอเร็วขึ้น ขอเร็วขึ้น กางไม่ต้องกว้างมากนะครับ ไม่ต้องกว้างมากนะอย่าลืมเกร็งท้องจะกางแขนได้ง่าย เมื่อยไหล่นิดนึงนะครับยังไปต่อครับ8 7 6ครับ5อีกนิดเดียว4 3 2 1 Baby Mambo ย่ำเท้าไว้ครับเท้าขวาไขว้หน้า ซ้าย ไปต่อครับย่ำเท้าไว้8จังหวะ นับไว้ในใจ1 2 3 4 5 6 7 8 Baby Mambo ครับ สบายสบายต่อเนื่องครับขวา ซ้ายย่ำเท้าไว้ขวา ซ้ายขอสองมือ ขอสองมือ ไปต่อครับ จังหวะที่เราก้าวเท้ามานะครับ เหยียดแขนมาด้านหน้า ยืด ยืด อีก 4 รอบครับ ขวา ซ้าย งอมาข้างลำตัวแล้วเราจะออกแขนได้ง่าย โอเคไหมครับ งอศอก เหยียด เหยียด มาต่อครับ เหยียด เหยียด ต่อครับ สวยงาม อีก 3 ชุด 2 รอบครับ สุดท้าย ทุกคนครับ step double tap ปลายเท้าแตะไว้ครับ ปลายเท้าแตะพื้น ก้าวแตะก้าวแตะเคลื่อนไหวง่ายๆไปด้วยกันนะครับ เต้นให้เป็นประจำทุกเช้าหรือเย็นหรือเวลาว่างก็ได้ ขออีกรอบ ย่ำเท้าซ้ายไว้ครับ ย่ำเท้า ต่อเนื่องไว้นะครับ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรง พร้อมครับ ทุกคนครับจำท่าแรกได้ไหม two step two step two step ยอดเยี่ยม two step มาครับ โอเค ผมขอแขนอย่างนี้นะ two step ดันขึ้นบน ผ่อนลง ดันขึ้น ลง รอบนี้ดันแขนขึ้นบนนะครับ เพื่อให้กล้ามเนื้อหัวไหล่ได้ทำงานมากขึ้น พร้อมครับ เร็วขึ้น up down up down ขึ้นแล้วลง ขึ้นแล้วลง แนะนำว่าถ้าใครดันเร็วไม่ได้ เอาช้านะ ขึ้นและลง ยังไปต่อครับ ยังไปต่อครับ up and down ต่อเนื่องครับ up and down อีก 2 รอบ ทุกคนครับ เสียบทัดไว้ เห็นไหมฮะ ไหล่จะร้อนๆเลย ได้กล้ามไหล่ หายใจนิ่มๆ ผ่อนคลายนะครับ คุมจังหวะการหายใจ ช่วยให้เราสดชื่น ขออีกรอบครับ two step ดันเร็วเลย บวกกับแขน shoulder press ขึ้นครับ ดันขึ้น ต่อครับ ขึ้นลง ขึ้นลง ทุกคนครับ เสียบทัด โอเค พร้อมนะครับ จำท่าที่ 2 ได้ไหม Side tap forward มา รอบนี้เราจะก้าวเท้าซ้ายไปก่อนนะครับ เอาแต่ขาอย่างเดียวนะครับ พร้อม Side tap forward ก้าวแตะ แตะ แตะ ย่ำ ถอยหลัง ก้าวซ้ายแตะขวาก้าวขวาแตะซ้าย ย่ำเท้าถอยหลังลงน้ำหนักให้เบา ไปต่อครับ ฮึบ ย่ำเท้าถอยหลัง ขออีกหนึ่งรอบ อีกหนึ่งรอบย่ำเท้าถอยหลัง ทุกคนครับ side tap ข้อมือ ย่ำเท้าถอยหลังสังเกตนะครับ มือก้าวซ้ายขวาขวาซ้าย เหมือนปล่อยพลังออกจากฝ่ามือ ขาไหนแตะนะมือข้างนั้นดันมา ง่ายมาก ก้าวมา push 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 ทุกคนครับสองมือง่ายมากตั้งมือไว้เลย ดัน ย่ำเท้าถอยหลัง ต่อครับหายใจเข้าออก push push ย่ำเท้าถอยหลังใส่พลังขึ้นเร็ว side tap forward ถอยหลังครับ ขออีกรอบนะครับ ก้าวดัน push push ยอดเยี่ยมโอเคครับ easy walk อย่าลืมนะครับ ก้าวเท้าซ้าย ถอยเท้าซ้ายแกว่งแขนเกร็งตัว แกว่งแขนเกร็งตัว ขอหมุนแขน แล้วลง หมุนหมุน เอาใหม่ครับซ้ายขวาทันไหมซ้ายขวา ซ้ายขวา ซ้ายขวาสูงขึ้น เอาลง โอเคซ้ายขวาสูงขึ้น ใครไม่ทันแขนเอาแต่ขานะ สวยงามครับ ด้านล่าง สองครั้งหมุนหมุน หมุนหมุนได้เกร็งไหล่ไปด้วยนะฮะ ต่อครับ สวยครับ ทุกคนครับ สูงขึ้น up up down สูงขึ้นขึ้นขึ้นลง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  up up down โอเค baby mambo ย่ำเท้าไว้ครับ baby mambo baby mambo ครับย่ำเท้าไว้ซ้าย ขวา สุดท้ายครับซ้าย ขวาขอแขนเหมือนเดิมเลย เหยียดไปสองมือเลยครับสองแขน ต่อครับยืดยืด ยืด สุดท้ายครับ ขอแถมอีก4รอบ หายใจเข้าออกเหยียด เหยียด สองรอบสุดท้ายครับ สุดท้ายแล้ว โอเคย่ำเท้าไว้ครับ ย่ำเท้าไว้ปรบมือให้ตัวเองหน่อยฮะ ยอดเยี่ยมมากเห็นไหมฮะบริหารง่ายๆไปกับแอโรบิกครูทินะครับให้เป็นประจำร่างกายจะสดชื่นแข็งแรง ทุกคนครับ ขอมือหายใจเข้าลึกๆเป่าออก สูดลมหายใจเข้า เป่าออก หายใจเข้าลึกครับสูดลมหายใจเข้าเต็มปอดสุดท้าย โอเคเลยโอเคครับกางแขนออกครับมือประสานด้านหลังอย่างนี้นะครับยืดอก ยืดข้อมือยืดข้อศอกให้ตึงท่านี้ดันแขนให้สูงจะตึงไหล่ด้านหน้านิดนึงนะครับ ค้างไว้สักครู่ โอเคครับหันหน้ากลับมากางแขนออกมือจับข้างลำตัวแล้วเอียง ออกแรงกดสะโพกได้ค้างไว้ โอเคอีกข้างหนึ่งครับหายใจเข้าหายใจออกยืดค้างไว้ เยี่ยมมากครับจากนั้นย่อเข่าซ้ายปลายเท้าสองข้างชี้มาด้านหน้านะครับพับตัวลง ให้ตึงบริเวณขานะครับ ขออีกข้างหนึ่ง ขออีกข้างหนึ่งค้างไว้ หายใจนุ่มนวล ทุกคนครับ กระดกปลายเท้าขวาก้มตัวตึงต้นขาด้านหลังตึงน่องนิดนึงนะ โอเคครับขออีกข้างหนึ่งครับ ค้างนิ่ง และพับขานะครับยืดบริเวณต้นขาด้านหน้า ระวังล้มด้วยนะครับทรงตัวดีๆนะ ดึงให้ตึงต้นขาด้านหน้านะครับไม่กลั้นหายใจขออีกข้างหนึ่งครับ ค้างไว้ ยอดเยี่ยมมากครับโอเคหมุนไหล่เบาๆหมุนไหล่เบาๆยอดเยี่ยมมากๆครับจบไปแล้วนะครับสำหรับ EP ที่37นะครับรวมท่าพื้นฐานเหมาะสำหรับผู้เริ่มต้นนะครับในการเต้นแอโรบิกใหม่ๆแล้วก็สำหรับผู้สูงวัยนะครับเพลงช้าแล้วก็ท่าง่ายนะครับสนุกสนุกโอเคครับครูทิฝากกดไลค์กดแชร์นะครับให้กับเพจ Fit Today Studio by ครูทินะครับแล้วก็ที่สำคัญเพจสำรองอีกเพจหนึ่งก็คือ Aerobic ครูทินะครับครูทิฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะแล้วก็ ช่องในแอปสีแดงนะครับชื่อว่า Aerobic ครูทิเช่นเดียวกันนะครับตอนนี้หลายๆท่านก็ไปเปิดแล้วก็ไปเต้นตามกันทุกวันเลยนะครับแล้วก็ ครูทิจะนำคลิป EP ต่างๆไปลงในช่องนะครับเพื่อให้ทุกคนได้สนุกกันให้เป็นประจำเพื่อสุขภาพที่แข็งแรงนะครับโอเคพบกัน EP หน้านะครับสำหรับ Aerobic ครูทิสำหรับวันนี้สวัสดีทุกท่านครับไปแล้วครับบ๊ายบาย